ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาคลิปในวันนี้กันนะครับ ก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ KAÏ Cleanser Cleanser ทำความสะอาดอวัยวะเพศชายนะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นน้ำยาล้างไข่นั่นเองนะครับสิ่งนี้เหมาะสำหรับผู้ชายที่รักสะอาดนะครับหรือว่าผู้ชายท่านใดก็ตามนะครับที่ขาดความมั่นใจหรือต้องการความมั่นใจเพิ่มนะครับในเรื่องของกลิ่นนะครับไม่ต้องการให้มันมีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ออกมาจากตัวเรานะครับ cleanser นี่ไม่เหมือนกับสบู่นะครับแต่ไม่เป็นอันตรายนะครับสามารถโดนส่วนอื่นในร่างกายได้นะแต่เราจะใช้เฉพาะจุดเท่านั้นนะซึ่งก็คือบริเวณน้องนั่นเองนะครับผมตอนนี้มีสองกลิ่นนะครับ warm กับ fresh ทั้งสองกลิ่นล้วนจุดประสงค์เดียวกันทั้งหมดนะครับสะอาดหอมไม่เหม็นอับกลิ่นไม่ฉุนนะครับลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับแล้วก็ล้างออกง่ายนะแล้วที่สำคัญนะครับก็คือผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับว่าเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงชอบด้วยนะครับหากคุณกำลังตามหานะครับสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับเวลาที่คุณอยู่กับแฟนออกเดทกับผู้หญิงนะครับหรือว่าต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสิ่งนี้ก็เหมาะสมกับคุณนะครับ KAÏ Cleanser นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็พิกัดของ KAÏ Cleanser เนี่ยไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าหากใครสนใจนะครับก็สามารถกดตามลิงก์ได้เลยนะสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับอย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับเอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับจริงๆมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ผมเพิ่งจะได้มาอัดคลิปเพราะว่าผมมัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับการลงลีกให้ลูกค้าอยู่นะครับเพราะลูกค้าเยอะมากช่วงนี้งานเยอะนะครับก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับแต่ว่าก็มาช้าแต่มาอยู่นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอ่าเพื่อประกอบการตัดสินใจเกี่ยวกับอีเวนต์ Pick Up ในรอบนี้แล้วกันนะครับว่าการ์ดตัวละครที่กลับมาในหลังต่างๆนานาเนี่ยมีการ์ดตัวละครตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูการ์ดตัวละครในหลังกันก่อนนะครับก่อนจะพูดถึงอะไรนะครับผมก็จะพูดแค่การ์ดตัวละครที่ คิดว่าน่าจะมีบทบาทใน meta ปัจจุบันค่อนข้างที่จะ มีบทบาทแล้วกันนะส่วนตัวไหนที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วอ่ะหรือว่าไม่ค่อยเจอในลีกอ่ะผมก็อาจจะไม่ไม่ได้พูดถึงมากสักเท่าไหร่นักนะครับอ่ะโอเคนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับโดยอนนะครับโดยอนนะครับผมก็เป็นการ์ดตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นสายโจมตีกายภาพโจมตี debuff นะครับที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมจะขอสรุปง่ายๆเลยว่ามันจะปิดวันคิวฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายมากๆเพียงแค่ให้ costume ออกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่า costume เหาะเริ่ม turn ไม่ติดเนี่ยโดยอนจะเป็นการ์ดหนึ่งที่โจมตีช้ามากแล้วก็โจมตีน้อยมากเพราะว่า skill start เริ่ม turn เนี่ยสำคัญสำหรับโดยอนมากนะมันทำให้เปิดโล่เปิดหมวกได้ไวไวมากๆเลยนะครับแล้วก็ไอ้ skill ทอร์นาโดเนี่ยมันไม่ค่อยออกนะครับถ้าเกิดว่าคอร์สไม่ออกเนี่ย อ่ามันก็ทำให้โจมตีแบบลดไปเยอะแล้วอะครับยิ่งถ้าทอร์นาโดไม่ออกอีกก็ยิ่งซวยไปอีกนะครับอย่างน้อยอะถ้าเกิดว่าทอร์นาโดมันแกงอะถ้ามีคอร์สมาช่วยประคับประคองมันก็ยังโอเคไงก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันเก่งเพราะ costume นะครับถ้าเกิดว่าคอร์สมันไม่ออกมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับซึ่งถ้าให้ผมสรุปนะครับ การ์ดใบนี้มันเก่งมันสามารถหลีกก้าวได้นะครับแม้กระทั่ง meta ปัจจุบันที่มีการ์ดตัวละครแบบเก่งๆโจมตีแรงๆมาเยอะอย่างเงี้ย อ่าตัวโดยอนเนี่ยมันก็ยังพอไหวนะครับเพราะมีการอัญเชิญมีการขโมยมาเบิ้ลนะครับแต่ว่า มันเป็นตัวที่ลุ้นดวงเยอะจนเกินไปใช้ทั้งฝีมือใช้ทั้งดวงนะครับการ์ดตัวนี้คือเล่นยากแล้วก็ใช้ดวงเยอะด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับจะแนะนำสำหรับคนที่อาจจะชอบจริงๆนะครับหรือว่าอาจจะแบบอยากเล่นโดยอนจริงๆมันไม่ได้กากนะครับต้องบอกก่อนมันไม่ได้กากแต่ว่ามันต้องใช้ทั้งดวงและฝีมือในการเล่นนะโดยอนนะครับถ้าจะให้มันเก่งและ perfect จริงๆเนี่ยต้องใช้ทั้งสองอย่างที่ผมได้เอ่ยไปนะครับอันนี้ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบโดยอนนะครับชอบโมเดลและชอบการ์ดนอกกระแส meta การ์ดแปลกๆอะไรเงี้ยอยากจะเอาโดยอนไปลงลีกให้เก้า win เป็น challenge เล่นๆอย่างเงี้ยก็สามารถปิดไปเล่นได้เพราะตัวไม่ได้แย่เลยแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าตัวน้องเนี่ยก็ค่อนข้างจะโดนเกม nerf ไปเยอะนะครับอ่าไม่ฟิตเหมือนมาแรกๆอะนะครับตอนมาแรกนี่คือฟิตจริงโดดแล้วโดดอีกโดดไม่พักเลยครับแต่ตอนเนี้ยกว่าจะโดดก็ผ่านไป สองสาม เกมเพื่อจะโดดทีนึงนะครับบางทีทอร์นาโดเนี่ยอ่าในในหนึ่ง turn อ่ะมีการทอยทั้งหมดสามครั้งอ่ะทอร์นาโดออกให้สักครั้งหนึ่งก็ยังดีไม่ออกเลยก็มีนะครับ <laughs> มันมันเหมือนแบบมันลุ้นเกินไปเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบอะไม่รู้ว่าทำไมมันออกยากขนาดนั้นนะครับทั้งทั้งที่เปอร์เซ็นต์ทอร์นาโดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะแทนที่จะให้มันออกดีๆตามเปอร์เซ็นต์มันหน่อยนะแต่มันก็ไม่ค่อยออกเลยนะผมก็เลยจะบอกว่ามันเก่งแต่ใช้ดวงเกินไปเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีก็อย่าไปทำมันเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากลองนะครับการ์ดตัวละครนอกกระแส meta เนี่ยเอาไปทนกับ meta ได้ไหมนะครับก็สามารถปิดโดยอนไปเล่นได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับต่อมานะครับผม President Ko นะครับ President Ko เป็นการ์ดตัวละครที่นอกกระแสแบบเดียวกับโดยอนเลยนะครับแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะครับมันสามารถหลีกเก้าได้เหมือนกันนะครับการ์ดใบนี้ล่าสุดผมก็เล่นอยู่นะครับ President Ko อ่ะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ทำคอนเทนต์ลงไปนะครับเร็วๆนี้อาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับโคแบบให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนที่จะเข้า meta ของนารีแล้วกันแต่ว่าผมจะบอกก่อนนะครับว่าโคเนี่ยนะครับมันเป็นการ์ดที่ skill โจมตีมันก็เก่าแล้วนะครับแต่ในความเก่านั้นก็ยังมีความเก่าเพราะว่ามันสามารถปิด one kill กับการ์ดตัวละครที่ไม่มีการอัญเชิญได้ง่ายมากๆหรือถ้ามีการอัญเชิญอ่ะโดนมันขังคุกอ่ะมันก็ปิดได้อยู่ดีนะครับ President Ko เป็นการ์ดตัวละครที่จัดจี้ง่ายมากๆนะครับเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอยากจะทำอีเวนต์นี้เนี่ยในการ์ดตัวละครที่ผมเห็นทั้งหมดในหน้ากระดานเนี่ยผมแนะนำแค่สองตัวนะครับถ้าผู้เล่นใหม่จะทำนะถ้างบน้อยหน่อยนะครับก็ทำเป็น President Ko ก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครแบบมีงบนิดนึงอย่างเงี้ยอยากจะทำตัวดีๆไปเลยก็เป็นสุดสาครไปเลยนะครับอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะแต่ถ้าเกิดว่าถามผมอะเป็นผู้เล่นใหม่แบบจ๋าๆที่ไม่ได้มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแบบปิดตัวมาแล้วอยากจะเอาไปเล่นได้เลยอะนะครับแนะนำเป็น President Ko นะครับเพราะว่ามันจัดจี้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นการ์ดตัวละครที่เล่นง่ายด้วยนะครับทั้งการจัดจี้อะใช้ของไม่เยอะและ gameplay นะก็เล่นง่ายเหมือนกันนะครับก็เลยอยากแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ President Ko สำหรับผู้เล่นใหม่ๆหรือว่าผู้เล่นท่านใดก็ตามที่ยังชอบการเล่นที่มันง่ายๆไม่ต้องใช้ความคิดเยอะอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วอีกอย่างอ่ะใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น meta ของการอ่าใช้บัดดี้ไฟใช่ไหมซึ่งตัว President Ko เนี่ยมันมีดักทอยผ่านนะครับถ้าเกิดว่าตัวบัดดี้ไฟต้องการสาดไฟไปให้แบบโจมตีขโมย bubble ตัวโคอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องวิ่งผ่านบางครั้งอ่ะแล้วมันแบบมันจ่ายว้าไปแล้วมันทอยข้ามหัวไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้องทอยผ่านมันก็อาจจะโดนดักทอยผ่านได้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่า อ่า costume เนี่ยมันมาด้วยไหมนะ President Ko นะผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมยังไม่ได้ดูอีเวนต์ละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าผมก็จะมาแนะนำให้ว่าการ์ดตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วอยากจะหาการ์ดตัวละครที่เล่นได้ง่ายนะครับสองแนะนำสำหรับผู้เล่นที่ชอบการ์ดตัวละครที่เล่นได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้ความคิดเยอะนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดตัวละครนอกกระแสที่ยังคงเก่ง แล้วก็ลงลีกเก้า win ได้อยู่นะครับ ผมเจอบ่อยนะโคตัวเนี้ยผมเจอบ่อยมากในลีกตอนเนี้ยเพราะว่ามันเอาไปแก้ทางการ์ดตัวละครที่เป็นสายวิ่งผ่านได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยังเอาไปแก้ทางการ์ดตัวละครโจมตีแบบหนักๆแบบไนกี้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังพอแก้ได้อยู่บ้าง อาจจะติดกุหลาบแล้วเล่นไม่ได้ก็ตามอ่ะ แต่มันก็พอกันได้อยู่นะครับ ดีกว่าเราเอาตัวอื่นไปยืนแล้วไปเจอไนกี้อย่างเงี้ย ผมมองว่ามันอึดกว่าสุดสาครอีกนะ เพราะว่าสุดสาครเจอไนกี้นี่คือมันก็ อ่าต้องยืนยืนรับ damage แบบเต็มๆอ่ะนะครับ แต่ว่าตัว President Ko เนี่ยทำให้ดาบของไนกี้หายไปได้ แล้วก็ทำให้ damage ในการโจมตีของไนกี้มันลดลงไปเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอไนกี้ที่แบบมี skill play แบบขั้นสุดจริงๆอ่ะก็มีโอกาสรอดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ ใครที่เกลียดไนกี้ก็เอาเอาไปเล่นได้นะครับสำหรับตัวโคนะครับอ่ะโอเค ต่อมานะครับผมมาดูตำนานพระอภัยมณีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นการ์ดนอกกระแสอีกหนึ่งตัวอีกแล้วนะครับ แต่ก็ยังเก่งเหมือนกันนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะสามตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะบอกเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยโดยอนเป็นตัวที่เหมาะกับคนที่แบบชอบเล่นการ์ดจนตัวละครโจมตีทีๆนะครับ แล้วก็อ่าลุ้นดวงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองดวงดีไปเลยโดยอนเลยดวงดีๆเหาะออกดีๆนะโดยอนเลยเก่งเลยครับ ต่อมานะครับ President Ko เนี่ยสรุปง่ายๆว่าเป็นการ์ดตัวละครที่เล่นง่าย ชอบอะไรแบบเรียบง่ายก็มาทำตัวนี้นะครับ ชอบการ์ดตัวละครที่จัดจี้ได้หลากหลายก็มาเล่นตัวนี้ ชอบการ์ดตัวละครที่อ่าใช้จี้ไม่เยอะก็มาเล่นตัวนี้นะครับอ่าก็จะบอกว่ามันจัดจี้ง่ายเล่นง่ายด้วยนะครับ ต่อมาพระพระอภัยมณีเนี่ยเป็นการ์ดตัวละครที่ ใช้จี้เยอะนะครับ แล้วก็เล่นยากด้วยนะครับ <laughs> มองเหมือนจะไม่ดีใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินใจเขามีข้อดีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นข้อดีที่พิเศษมากๆก็คือพระอภัยมณีเนี่ยนะครับมีบันไดปรโลกที่สามารถหลบพื้นที่ไฟได้นะครับ เป็นการ์ดตัวละครที่ตั้งรับได้ดีมากๆ ในการหลบพื้นที่ไฟนะครับ พวกตัวละครพื้นที่ไฟต่างๆนานาเนี่ยไม่ชอบพระอภัยมณีเลยนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยตอนนี้ผีพายของพระอภัยมณีเนี่ยวิญญาณน้ำเนี่ยมันบั๊กอยู่ด้วยนะครับ ก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามไปตกที่ผีพายของพระเนี่ยก็คือจะทำให้การทอยครั้งนั้นฟรีไปเลยนะครับ สร้างเมืองไม่ได้นะครับ skill ไม่ทำงานนะครับ โดนใบหมดเลยเท่ากับว่าไปตกฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าพระวางผีไว้เยอะอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามไปตกอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือจากที่ผมทั้งเล่นแล้วก็เจอมาเองเนี่ย พระอภัยมณีเป็นการ์ดตัวละครที่ตั้งรับได้ดีมากๆนะครับ ถ้าไม่ได้เจอการ์ดตัวละครโจมตีอัญเชิญแบบไอริสอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสรอดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะสำหรับพระอภัยมณี เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าใครชอบการ์ดตัวละครที่ตั้งรับดีนะครับ ก็แนะนำเป็นพระอภัยมณีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบการ์ดตัวละครที่แบบเล่นคนแรกแล้วมีโอกาสชนะแบบเยอะๆอะไรเงี้ย มีโอกาสรอดได้เยอะนะครับ ก็แนะนำเป็นพระนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดตัวละครนอกกระแสที่ค่อนข้างอ่าพอหยิบจับมาเล่นได้ใน meta ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบการ์ดตัวละครแปลกๆ หรือว่าเบื่อการ์ดตัวละคร meta หน้าเดิมๆก็ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ ก็ถ้าเป็นผมอะถ้าเป็นผมเลือกอะผมก็จะเลือกเล่นตัวนี้นะ เพราะว่าผมก็พอมีจี้เล่นกับมันอยู่นะ เราต้องดูจี้เราด้วยนะครับ เราก็ต้องดูตัวเราเองด้วยว่าเราชอบสไตล์การเล่นตัวไหนนะครับ ส่วนตัวถ้าให้ผมเลือกสามตัวเนี้ยโดยอน เป็นเซนโคเนี่ยนะครับแล้วก็พระอภัยอ่ะผมเลือกพระนะนะครับเพราะว่าพระมันตั้งรับดีแล้วก็มีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันได้เล่นคนแรกอย่างน้อยมันก็ไม่ได้การันตีตายขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นการ์ดตัวละครตัวหนึ่งที่โมเดลค่อนข้างที่จะหล่อเท่เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ายิ่งถ้าเป็นร่างแบบว่า costume ของ edition พิเศษเนี่ยก็ค่อนข้างเท่เลยนะครับสำหรับการ์ดตัวละครตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครปิดไปแล้วนะครับจัดจี้ไม่เป็นหรืออะไรยังไงก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะต่อมาฮุนนะครับฮุนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกการ์ดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้น้อยลงแล้วถึงแม้ว่าจะยังเก่งอยู่แต่ก็น้อยลงเพราะว่ามันโจมตีค่อนข้างช้านะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือมีเซตจี้ที่เหมาะสมสำหรับเขาแล้วนะครับผมก็ได้ทำคลิปรีวิวแนะนำไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบสงสัยมันจัดเซตยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกันจะได้ไม่ต้องมาถามกันอีกนะครับถ้าผมจะจ่ายให้ดูในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปอีกไงนะครับอืมอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้อยู่นะครับผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นก่อนว่ามีจี้ซับตัวมันครบไหมถ้ามีอ่าจี้ซับครบเนี่ยก็สามารถทำมาเล่นได้เลยเพราะว่ามันก็เก่งอยู่นะครับโจมตีก็ดีนะครับตั้งรับก็ดีอยู่นะตัวหุ่นมีทั้งการอัญเชิญการขโมยเงินมีอ่า skill ป้องกันมาตรฐานครบทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นการ์ดตัวละครที่อ่ามี skill พื้นที่ที่ค่อนข้างปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากยิ่งถ้าเป็นสายโจมตีแบบว่าโจมตีลงเมืองแล้วต้องเหยียบเมืองบ่อยๆเช่นแบบอ่าแซนดี้นะครับแบ็คฮอลลัสนะครับหรือว่าจะเป็นบอสซัมอย่างเงี้ยพวกการ์ดตัวละครเหล่านี้ที่มันต้องตบเมืองตัวเองเพื่อโจมตีอ่ะจะค่อนข้างไม่ค่อยชอบหุ่นเท่าไหร่นะมันแหยงนี่แหละนะครับมันไม่ค่อยชอบเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ของหุ่นเนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบโจมตีเขาเราตายเองอะอารมณ์นั้นนะถ้าเจอหุ่นอะแล้วพื้นที่มันออกดีๆอะนะครับก็ค่อนข้างจะป่วนใช้ได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครมีจี้ครบๆอย่างเงี้ยอ่าก็สามารถปิดมาเล่นได้นะครับโหดอยู่นะรีเก้าได้ไม่ยากนะตัวหุ่นเนี่ยผมก็เพิ่งทำคลิปรีวิวไปไม่นานมานี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ทั้งหมดเลยการ์ดตัวละครทุกตัวนะที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับอ่ะเพียวแซนดี้กับบอสซัมชุดแต่งงานที่ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับต่อมาแอคเนธานะครับผมก็เป็นการ์ดตัวละครที่นอกกระแสหนึ่งตัวนะครับแต่ว่ามันก็มีถิ่นของมันอยู่นะก็คืออ่าแผนที่โรงงานขนมนะแผนที่นั้นนะอย่างเก่งเลยแอคเนธาได้เก่งแบบว่าระดับต้นๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะไม่ไม่อยากเจอเท่าไหร่นะในแผนที่โรงงานขนมนะครับเพราะว่าตัวน้องก็มี skill โจมตีล็อกตัวนะครับหรือว่าผนึกการเคลื่อนย้ายแหละนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามที่เป็นสายเคลื่อนย้ายแบบบ่อยๆอ่ะนะครับเล่นยากขึ้นนะครับแล้วก็ปิดเหมือนในคิวกับตัวแอคเนทาไม่ได้แล้วก็โดนสวนตายใน turn ถัดไปนะครับซึ่งเป็นการ์ดตัวละครที่เก่งเฉพาะแผนที่ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับการ์ดตัวละครแปลกๆนะครับความท้าทายแบบว่าเล่นยากอ่ะแต่เก่งมากอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถปิดตัวน้องมาเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไม่ไม่ชอบใช้สมองในการเล่นเยอะนะครับอยากเล่นตัวเล่นได้ง่ายก็ให้ข้ามแอคเนทาไปเลยนะครับเพราะมันเล่นยากจริงนะครับแล้วก็เป็นการ์ดตัวละครที่เก่งแค่แผนที่โรงงานขนมด้วยนะครับแผนที่อื่นบอกมันเก่งไหมมันก็เก่งมันก็พอเล่นได้แต่ว่าตัวอื่นมันเก่งกว่าไงถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับตัวอื่นที่เล่นในแผนที่อื่นอ่ะมันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับผมก็เลยแนะนำแค่สำหรับคนชอบเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าใครชอบโมเดลน้องน้องน่ารักดีก็สามารถปิดไปเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบมันเน้นประสิทธิภาพแบบเล่นแบบได้หลากหลายแผนที่แล้วก็เล่นได้ระยะยาวนี่ผมก็ไม่รับประกันนะครับว่า มันจะเล่นได้ยาวไหมเพราะการอัญเชิญมันก็ไม่มีไงนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละนะต่อมาสุดสาครนะครับการ์ดตัวละครตัวนี้แหละนะครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนทำนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับหรือว่าอยากจะได้การ์ดตัวละครสายล้มเก่งๆสักตัวหนึ่งนะครับหรือว่าการ์ดตัวละครที่มี skill ป้องกันดีๆอย่างเงี้ยก็แนะนำสุดสาครนะเป็นการ์ดตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มีโอกาสรอดในการทอยคนแรกได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็นการ์ดตัวละครที่อ่าค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่ถ้าเกิดว่าจัดจี้ดีๆก็เก่งเลยนะครับการ์ดตัวละครตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการ์ดที่เอามาแบบแก้ทางพวกสายเคลื่อนย้ายได้ดีมากนะครับแล้วก็เป็นการ์ดตัวละครที่โจมตีหนักด้วยนะตั้งรับก็ดีโจมตีก็หนักอ่ะคือครบเครื่องอ่ะในตัวเขาอ่ะนะครับแต่เสียอย่างเดียวเลยคือเขาเล่นวิกไม่ได้นะเขาเล่นได้แต่ล้มอย่างเดียวนะการ์ดตัวละครตัวนี้ก็มันไม่ไฮบริดนะครับอืมอันนี้เป็นข้อเสียเดียวของตัวมันนะแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรที่ไปติมันได้นะครับก็คือดีเลยการ์ดตัวนี้ปัจจุบันผมก็ใช้มันลงลีกบ่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ลีกเก้าได้ในทุกๆ week นะครับสุดสาครนะครับถึงแม้จะเป็นแค่ตำนานเฉยๆนะครับก็ก้าวได้ อีโว ก็ก้าวได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องลุ้น skill หน่อยถ้าจะให้แนะนำก็คือตำนานไปเลยก็ได้นะครับอ่าถ้าถ้าเกิดว่ามีให้เลือกสองอย่างระหว่างคอร์ส อีโว กับ อ่าไม่ไม่คอร์สแต่ได้ตำนานอย่างเงี้ยผมแนะนำตำนานนะสำหรับสาครนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับแนะนำให้ทำนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะอ่ามีจี้ support ตัวมันดีๆอย่างเงี้ยก็มันเอามาเล่นได้นะครับตัวสุดสาครอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยแนะนำให้ทำเป็นระดับต้นๆนะสุดสาครเป็นตัวที่น่าทำที่สุดในเวนนี้ผมพูดได้แค่นี้แหละนะครับอ่ะต่อมาชาชานะครับชาชานี่ก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งนะครับที่เก่งใน meta ปัจจุบันเหมือนกันนะครับแต่เป็นการ์ดตัวละครที่ลุ้นดวงเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องลุ้นโลมามันออกนะถ้าโลมาไม่ออกนี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับโลมาของชาชาเนี่ยจะออกได้ก็ต่อเมื่อ ถึงโอกาสการทอยเท่านั้นนะครับหมายความว่าทุกการทอยของชาชาเนี่ยสำคัญนะครับถ้าทอยไม่เบิ้ลนี่คือจะจบเลยนะเสีย damage เยอะมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวชาชาเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ จัดจี้ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีจี้ครบอะนะครับมันก็เก่งเลยนะครับแต่ที่สำคัญจริงๆอ่ะไม่ใช่ตรงนั้นหรอกครับสำคัญจริงๆคือมันเป็นตัวที่ลุ้นดวงมากเกินไปอะนะครับ feel คล้ายๆโดยอนอะนะครับมันต้องลุ้นดวงลุ้น skill ออกลุ้นทอร์นาโดลุ้นเหาะเหินเริ่ม turn อย่างเงี้ยนี่ก็ลุ้นโลมาเยอะเกินไปถ้าไม่มีโลมานี่ก็คือโจมตีใครไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบการ์ดตัวละครที่มันแบบว่าเล่นแล้วหัวร้อนนะก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบโมเดลน้องหรือว่าแบบอาจจะชอบ อ่าการ์ดตัวละครที่มันมี skill โจมตีขโมย bubble โหดๆอย่างเงี้ยก็นำเป็นชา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 มันก็ดีครับมันไม่แพ้ทางอะไรเลยนะต้องบอกก่อนว่าชาชาเนี่ยไม่แพ้อะไรเลยแต่แพ้ภัยตัวเองเพราะว่า โลมามันง่อยมากนะครับคือต้องบอกผมเล่นจากประสบการณ์จริงที่อ่ารีวิวจากผู้ใช้จริงเนี่ยนะ <laughs> ว่าตัวมันอะ skill วืดบ่อยจริงๆครับโลมานี่คือไม่ค่อยออกเลยนะครับจนผมต้องแบบ adapt set ไปเล่นแบบอีก step หนึ่งเพื่อมีโจมตีมากขึ้นนะครับ ถึงจะพอเล่นได้นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการ์ดตัวละครตัวหนึ่งที่เล่นแล้วรู้สึกว่าหงุดหงิดที่สุดแล้วใน meta ปัจจุบันตอนนี้นะครับถ้าไม่รวมพวกการ์ดเก่าๆนะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ์ดตัวละครที่เก่งแต่เล่นแล้วหงุดหงิดมากนะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใครทำนะครับแต่ว่าถ้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีจี้ sup เฉพาะของมันครบอ่ะก็สามารถเอามาเล่นได้นะมันก็เก่งนะครับแต่ก็ต้องไปลุ้นดวงหน้างานอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าโลมาออกดีๆก็หลีกเก้าได้ไม่ยากนะครับสู้สุดสาครได้ด้วยตัวเนี้ยนะครับเป็นการ์ดตัวละครที่สุดสาครมันแหยงเลยแหละนะครับการ์ดตัวละครตัวนี้นะครับอ่ะก็สำหรับชาชาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นการ์ดตัวละครตัวหนึ่งที่ ไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็แนะนำสำหรับคนที่มีความชอบส่วนตัวจริงๆนะครับ และแนะนำสำหรับคนที่มีจี้ support ตัวมันครบนะครับ ถ้าเกิดว่าเอามาแล้วไม่มีจี้ก็อย่าไปทำนะครับ เพราะว่าตัวมันเองใช้จี้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดตัวละครที่ค่อนข้างแกงผู้เล่นด้วยนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยออกอะของมันอะนะครับ มัน แปดสิบห้า แบบไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบก็จัดนะครับ อันนี้ห้ามกันไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ์ดตัวละครทั้งหมดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะ ก็ปิดท้ายด้วยการแจกเซตสุดสาครแล้วกันนะครับ เห็นมีคุณผู้ชมถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นสุดสาครที่ใส่หมัดเตะอ่าปืนหมัดสุดสาครเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยจะจัดเซตยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้ผมก็เอาเซตที่ผมใช้มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองเอาไปเล่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีออฟการขโมยเงินหรือว่าเรารู้สึกว่าออฟการขโมย bubble เนี่ยมันอ่าป้องกันได้ไม่หนาแน่นพอก็สามารถใช้เป็นปืนหมัดสุดสาครได้นะครับ เราก็เล่นเป็นเซตที่ผมแนะนำนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ มี Dimension นะครับ มีโล่ มีเนเทศ มีการ debuff มีทุกอย่างครบอ่ะ มันขาดไปแค่อย่างเดียวคือป้ายหยุดนะ ซึ่งสุดสาครเนี่ยไม่ต้องใช้ป้ายหยุดก็ได้นะครับ มันเป็นการ์ดตัวละครที่คอยสดอยู่แล้วนะครับ <laughs> สุดสาครอ่ะมันไม่ได้แบบต้องอันนี้ขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีป้ายหยุดได้มันก็ดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดละกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าป้ายหยุดมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะสำหรับตัวสุดสาครแล้วนะครับ มันก็ดีถ้ามีอ่ะแต่ไม่มีก็ได้ไงนะครับ อารมณ์นั้นอ่ะไม่มีก็หลีกเก้ามาแล้วอ่ะสุดสาครนะ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็เซตนี้นะครับก็พึ่ง option ไม่เยอะนะครับ ผมแนะนำใส่ออฟเป็นอ่าตัวของออกเกาะนะครับ แล้วก็ออฟกู้นะครับ แล้วก็สลับหลุมดำนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกออฟหนึ่งคือถ้ามีก็ดีมากเลยยกเลิกการเรียกนะ ถ้าไม่มีก็ไปใส่เป็น rune เอานะครับ แล้วก็ใส่ออฟอื่นนะครับ เป็นตกเหมือนได้เงินคืนก็ได้นะครับ เผื่อเราไม่มีเงินจัดงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้แบบอ่าตกเมืองแล้วได้เงินคืนเอามาจัดโอลิมปิกจากคอร์สสองได้นั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสาครนะผมที่ผมแนะนำให้ทำถ้าเกิดว่าใครมีเซตตามนี้ก็จัดไปเลยนะครับตำนานคอร์สโหดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องใช้ออฟอะไรเยอะนะครับ เล่นได้เลยนะออฟถ้าเกิดว่าอยากให้แน่นก็ตามที่ผมได้บอกไปทั้งหมดนี้นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเซตที่ออกมาใหม่ ผมยังไม่ได้ทำการรีวิวไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเซตนี้ก็สามารถลองไปจัดเล่นตามมาได้ บอกได้เลยว่าโหดมากนะครับสุดสาครนะครับ ทั้งอึดทั้งแรงนะครับโจมตีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ยังเป็นตัวที่เอามารับมือกับการ์ดตัวละครสายเคลื่อนย้ายได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เผลอๆเนี่ยสุดสาครเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการมาของนาลีนะครับที่จะเป็นการ์ดตัวละคร meta ตัวถัดไปที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยบ้านเรานั่นเองนะครับพ่อหนุ่มพลังม้าคนนี้นะครับอาจจะเป็นการ์ดตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่เหมาะสมมากๆนะครับที่จะเอาไปรับมือกับการ์ดตัวละครนาลีได้นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นสุดสาครนะครับหรือว่าอยากจะปิดมาลองดูนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีเซตตามเนี่ยผมก็ค่อนข้างแนะนำนะเพราะเล่นได้อีกยาวเลยนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับส่วนอ่า safety ของการ์ดตัวละครต่างๆ หรือว่าการรีวิวลงลีกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคลิปไหนที่ผมทำไปแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับเผื่อคุณผู้ชมอยากจะ อ่าไปรับชมย้อนหลังกันนะครับว่าตัวไหนเล่นอะไรยังไงนะครับจะได้ไม่ต้องมาถามเซตกันนะครับโอเคประมาณนี้คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้มาจนจบนะครับยังไงถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ